สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่อง YouTube ของพ่อใหญ่แม่ พ่อใหญ่แม่ JO ทู Official ฝากช่องไว้นำเด้อพี่น้อง เป็นช่องน้องใหม่ อ่าเป็นลูกศิษย์บอสโจรุ่นที่สองพ่อใหญ่แม่ JO ทู Official เดี๋ยวสิเบิ่งว่าในห้องส่งเฮานี่มีโปรแกรมที่เล่นเพลงเป็นโปรแกรมอิหยังรวมไปถึงไปเบิ่ง เครื่องส่งของเฮา Exciter ว่า พี เอ หน้าตาเป็นแบบไรไปเบิ่งเลย ตัวนี้คือเขาเอิ้นว่า Exciter ตัวนี้เอิ้นว่า พี เอ ครับ นี่ก็เอิ้นว่าเครื่องส่งนั่นล่ะอะเครื่องส่งสถานีวิทยุ ขาดบ่ได้เด้บาดนี่ นี่คือแอร์เอ้ยแอร์เหงียนข้อตั้งแท้แล้วอยู่บาดแอร์โอ้ออนซ่อนผ้าม่านได้มางามเลย มีแอร์ครับเอ้า แอร์คือเหงียนขึ้นจั่งซั้น มาเบิ่งอันนี้ต่อบาด มาเบิ่งโปรแกรม นี่ครับโปรแกรมครับ นี่เฮาสิเล่นเนาะโปรแกรมเล่นเพลงมันสิเป็นหน้าตาแบบนี้เอาเดี๋ยวผมคลิกให้เบิ่งเต็มๆเด้อ นี่หน้าตา นี่หน้าตาโปรแกรม แล้วแต่นะครับแล้วแต่ผู้ใดถนัดโปรแกรมใดนะใน ในคอมตัวนี้สิมีทั้งโปรแกรม Bot Radio นี่ซึ่งผมเล่นตัวนี้นะครับเนาะ Radio Bot Bot Radio เนี่ยผมเล่นโปรแกรมตัวนี้นี่โปรแกรมตัวนี้กำลังอ่านเพลงอยู่ อ่าอีกจักหน่อยสิสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแล้วสิให้เบิ่งรูปแบบการจัดรายการเป็นจังใดเนาะ ต้อนรับคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่บรรยากาศรายการแมบสมปีทาง แปดสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์เพื่อนคนทำงานเรดิโอ รับไม่ต่อจากหนึ่งเพลงในดวงใจของพ่อเอกพลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนี้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเป็นประมาณพ่อกับโคชกเสือแมบโคชกเสียงเถ่าดังปึงบ่กินอึ่งแต่กินกบเด้อโดยเฉพาะของฝากของตอนจากพี่น้องแฟนเพลงนี่โอ้ยบ่เคยเฮียฟาดเรียบ <laughs> บักเล็บแมวก็กินเด้ถ้าหากว่าพี่น้องแฟนเพลงเอามาฝากเนาะกินเบิด ความสุขความสนุกสนานกำลังสิบังเกิดขึ้นบนหน้าปัดวิดีโอของซุมหมู่เจ้าแล้วล่ะช่องทางงานเพลงที่ขอกันเข้ามาจำได้ตัวเนาะเบอร์เก่าเบอร์เดิมบ่บอกเด้บอกซุมื้อซุมื้อเลยถอยใหญ่กันแล้วเป็นบ่ล่ะ ความสุขอยู่หม้องนี้ หมู่เจ้าขอมาก็สิเปิดให้ฟังหมู่เจ้าบ่ขอมาก็สิเปิดคือเก่า <laughs> สรุปแล้วค่อยเป็นโคชกเนาะปะพ้อกันใหม่ๆบ่เว้าหลายยายห่างไปฟังงานเพลงม่วนๆพร้อมกันเลยครับ ก็ เป็นนั้นว่า เข้ารายการก็สิประมาณส่ำนี้เข้ามาจัดรายการ มีลูกค้าสั่งของแซ่บๆก็แวะเอาไปให้เพิ่นซั่นตั่ว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสำหรับผู้ใดที่เข้ามาชมโคชกเสียงเฒ่า โคชกเสือแมบ หรือว่าพ่อใหญ่แหมบ JO ทู Official นั่นล่ะ ฝากไว้นำแหน่กันแล้วกันเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อ ขอบคุณมากๆด้วยกันแล้วกัน ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้ที่กำลังสิตามเข้าไปกด มื้อนี้ให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอบ๊ายบาย